สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 699 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านนะครับเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมนะครับผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ LINE แอดอยู่ตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็ได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งหมด 29 รายการเลยนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่หมายเลขที่ 1 ตรงด้านบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ 29 ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อนะครับคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆทราบหมายเลของค์พระที่ถูกใจแล้วนะครับผมทราบหมายเลข EP แล้วนะครับก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับรับชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมมีให้รับชมทุกองค์นะครับผมทุกรายการทุกมุมเลยนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับกันที่รายการหมายเลขที่ 1 กันใน EP นี้กันเลยดีกว่านะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ 1 ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับพี่ๆวัดนี่นะครับ วัดหนองหลวงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่1นะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงวัดหนองหลวงนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับให้นะครับพี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูให้ชมแต่ละมุมกันนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงวัดหนองหลวงนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะครับผมดูนะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1ใน EP นี้เลยนะครับผม750 บาทนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วสนใจก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ออกวัดหนองหลวงนะครับพี่ใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะครับพี่ท่านใด สนใจก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูให้ชมกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมดูกันอีกสักรอบนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมพิมพ์ฐานสูงนะครับวัดหนองหลวงนะครับพี่ๆ750 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระนะครับสมเด็จนะครับผม พิมพ์นะครับผมทรงเจดีย์นะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงวัดระฆังโคสิตารามนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม พิมพ์ทรงเจดีย์หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่2องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ750 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม750 บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับท่านใดชอบเนื้อหามวลสารประมาณนี้นะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับ174OIPTQ นะครับ เบอร์โทร090นะครับผม3251096นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญ จุฬาลงกรณ์นะครับผมพระมหาจุฬาลงกรณ์นะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมด้านหลังเป็นหลังปาพ่อนะครับพี่นี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ600 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เหรียญมหาจุฬาลงกรณ์นะครับพี่ๆหลังปาพ่อนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่3นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมทุกองค์นะครับผมสามารถสอบถามขอดูกันก่อนได้นะครับพี่ๆชมให้ชอบใจนะครับผมกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามนะครับผมลงกล้องให้ดูทุกๆมุมนะครับพี่ๆเอาที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆหูห่วงด้านบนนี้สามารถหมุนได้ด้วยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม เมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมถัดมานะครับผมมาเป็นรายการที่4แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมจะเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น เนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆด้านหลังจะมีต่อโค้ดหมายเลข9ด้วยนะครับผมสำหรับสมเด็จจิตรลดานะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ750 บาทนะครับผม ถ้าใดสนใจนะครับผมเปิดให้ในราคา750 บาทนะครับ นี่นะครับผมทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่5แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่5องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้รายการหมายเลขที่5นี้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา550 บาทนะครับ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้น่าจะเจ้าของเดิมน่าจะเคยใช้มาแล้วนะครับพี่ๆแต่ได้ทำการถอดกรอบออกไปนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมได้ไปแล้วก็สามารถนำไปเลี่ยมแล้วก็ขึ้นคอให้บูชาได้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา550นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเบตงนะครับพี่ๆรายการที่6นะครับ รายการนี้นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเก่าเป็นพลาสติกเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดเบตงรายการนี้นะครับผมเอา500 บาทนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมคู่กันกับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับ สอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะ ส่งรูปภาพให้ดูให้ชมกันนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจอยากชมรูปภาพกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม ถูกใจก็สามารถสอบถามมาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์เบตงนะครับพี่ๆอันนี้ใต้ฐานนะครับผมจะมีต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ ให้ดูได้ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อทวดเบตงรายการที่6นี้นะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับเหรียญพหุรมานนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่7องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อชนวนไม่ก็เป็นเนื้อฝาบาทนี่แหละครับผมนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่7นี้นะครับนี่นะครับผมเหรียญพหุรมานนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่7นะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับ เป็นเหรียญพหุรมานนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพาหุรมานะครับพี่รายการที่7นี้นะครับผม550 บาทนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับถัดมานะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นเหรียญพหุรมานเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่นะครับองค์นี้จะออกที่เหมือนจะเป็นวัดแจ้งในนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้จะเป็นกล่องแดงนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมขออนุญาตเปิด นี่นะครับ พิมพ์ก็จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับผมเป็นออกที่วัดแจ้งในนะครับสำหรับรายการที่8องค์นี้นะครับผมเหรียญพหุรมานรายการนี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเอาที่พี่ๆชอบใจนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เหรียญพหุรมานออกวัดแจ้งในนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสะท้อนแสงไฟนี่สวยมากนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดนี่นะครับผมตรงด้านหลังนะครับแล้วก็หมายเลขตรงนี้นะครับ ออกวัดแจ้งในนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญพหุรมานนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ 9 แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นนะครับ พระผงนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นเท้ามหาพรหมนะครับผมพรหมสีหน้านะครับพี่ๆหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ เอา450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นเท้ามหาพรหมนะครับผม หลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผม450 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมรายการที่19รายการที่9นะครับพี่ขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับ450นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับผมนี่เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่เป็นเหรียญนะครับผมเท้ามหาพรหมหลวงปู่ดูเหมือนกันนะครับด้านหลังจะมีเป็นรอยจานมือนะครับผมสำหรับรายการที่10รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้นะครับพี่ๆนะครับสำหรับองค์นี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับ เนื้อโลหะนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือว่าเนื้อตะกั่วนะครับผมเป็นเท้ามหาพรหมนะครับลักษณะนะครับผมคล้ายๆล็อกเก็ตนะครับผมด้านหลังมีรอยจานนะครับพี่ๆนี่นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่10นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่11แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผม เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมทั้ง2องค์นะครับพี่จะเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่11องค์นี้นะครับผม2องค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับคู่นี้นะครับ800 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่พิมพ์ข้าวหลามตัดกันก่อนนะครับพี่ๆคู่นี้800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ศุขนะครับผมยืนถือไม้เท้านะครับพี่ๆรายการที่11นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับถัดมานะครับผมเป็นอีกองค์นึงนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมยืนถือไม้เท้าแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญเก่านะครับลองดูลักษณะผิวกันดูได้นะครับพี่ๆ2องค์800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่11นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการที่12นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ 12 ใน EP นี้นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่นะครับผม500 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นหล่อโบราณนะครับผม น่าจะเป็นสมเด็จโตนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์สมเด็จโตนะครับผมหล่อโบราณนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับลงกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับผม500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ สมเด็จโตนะครับผมหมายเลขที่13ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับ จะลงกล้องให้ดูได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครถูกใจก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับเขย่าแล้วยังมีประหลอดด้านในนะครับพี่ๆประหลอดไม่ตันนะครับผมนี่นะครับสำหรับเบี้ยแก้รายการนี้นะครับผมหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับ450นะครับพี่ๆจะอยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเบี้ยแก้นะครับผมหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผม450นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมเป็นปิดตานะครับ จัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม เอา650นะครับผมรายการนี้นะครับจัมโบ้1นะครับเนื้อผงเกสรนะครับ650 บาทนะครับ นี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับอันนี้ใบหูนะครับผมนิ้วมือนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ผมได้มาคู่กันอีกองค์นึงจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆองค์นี้จะมีเส้นเกษาด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่ากันนะครับผมสำหรับ รายการที่16นะครับพี่ๆ650 บาทนะครับผมรายการที่16องค์นี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมนี่ก็ฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกเหมือนกันนะครับผม สำหรับรายการที่16นี้นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับผมเนื้อก็จะมีความเก่ากว่าองค์เมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดถูกใจนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับนะครับปิดตานะครับผมเนื้อผงใบลานจัมโบ้1นะครับ650นะครับผมถัดมานะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับสำหรับรายการหมายเลขที่17นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับผมเอา400บาทนะครับสำหรับพระผงดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมต้องพยายามเอียงให้ดูนะครับผม พระผงดวงเศรษฐีนะครับ อันนี้เนื้ออาจจะสีออกดำๆนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมตอนลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับนี่นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพี่พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการที่17นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม400บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่18แล้วนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500บาทนะครับ นี่นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม500บาทนะครับพี่ๆรายการที่18นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับผมอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ นี่นะครับ ลองชมให้ชอบใจนะครับ ลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผม ปีนะครับ2507นะครับพี่ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดให้ในราคา500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขที่19นะครับพี่ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม550บาทเท่านั้นเลยนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการนี้นะครับ550บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม550บาทนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ รูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ700บาทนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับพี่องค์นี้นะครับ700บาทนะครับ รายการที่ 20 นี้นะครับผมดูนะครับผิวด้านหลังนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่ 21 แล้วนะครับผมเป็นพระชินราชนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แต่งนะครับพี่องค์นี้นะครับผมจะอยู่ใน เลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำเก่านะครับพี่ๆใต้ฐานมีต่อโค้ดด้วยนะครับแต่อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าสังเกตด้วยตาก็จะเห็นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับพระชินราชนะครับพี่ที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นชินราชพิมพ์แต่งนะครับผมนี่นะครับ รายการที่ 21 นะครับผม รายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับ มีต่อโค้ดนะครับพี่ด้านใต้นี้อาจจะมองอย่างนี้ดูไม่เห็นนะครับ แต่ผมดูด้วยตาเปล่าคือก็เห็นนะครับพี่รายการนี้500 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 22 นะครับรายการนี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับ รายการที่ 22 นะครับผมใน EP นี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยรายการที่ 22 นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 23 ครับรายการนี้จะเป็น เครื่องรางนะครับผมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ600 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการนี้นะครับผม600 บาทนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับพี่ที่อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวเสือพ่อปานนะครับผม600 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมองค์นี้นะครับผม650 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ650 บาทนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่ 24 นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 25 นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผม หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆรายการนี้400 บาทนะครับสำหรับนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมเป็นปิดตาปูเอี่ยมนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมที่ผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่26นะครับรายการนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับ พระซุ้มกอนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ พระซุ้มกอนะครับพี่ๆรายการที่26นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ดูผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จนะครับรายการ ที่27นะครับผมจะพูดว่ารองสุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่ามีอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่เป็นรายการรองสุดท้ายนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจหลากหลายรายการนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าสอบถามขอราคาพิเศษก็ได้นะครับพี่ถ้าได้มุมไปต่อก็ผมก็ยินดีด้วยนะครับผมยินดีแบ่งปันให้นะครับเอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมเอาที่พี่ๆถูกใจได้เลยนะครับถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับพี่นี่นะครับอันนี้เป็นขอบสตางค์นะครับผม นี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมมีมาพร้อมตะกรุดเลยนะครับผมอันนี้ผมได้มาพร้อมตะกรุดนะครับเดี๋ยวจะมีรายการสุดท้ายคือหมายเลขที่29นะครับผมเป็นตะกรุดหลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อคงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม รายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้ก็จะเป็นนะครับ ตะกรุดนะครับพี่ๆหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมมาอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมดูผิวนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆตอนที่ผมได้มานะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่800 บาทนะครับสำหรับตะกรุดรายการนี้นะครับแต่ถ้าหากท่านใดสนใจพร้อมเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ ลองสอบถามมาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับรายการนี้800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตะกรุดนะครับหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ รายการที่ 29 นะครับผมใน EP นี้นะครับ สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าผมลงคลิปลงกล้องนะครับผมไวอย่างไรนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าบูชาพระนะครับรายการไหนนะครับเอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ LINE แอดตรงด้านบนนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับ090นะครับ325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อท่านใดยังไม่ทราบกติกานะครับทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามที่ลงไว้ทุกองค์อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้ตลอดเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ